สวัสดีครับมาพบกับ AidinGamer เช่นเคยครับ
สวัสดีครับ ดิฉันวิ่งไปเพราะว่าดิไม่ได้ซื้ออาวุธ ตายแล้วตัวหนึ่ง เออ ดิก็เกือบตาย แต่ดิก็บ่ตาย เออพ่อมัน อันหัวเดี๋ยวบอก เออ ตายสิแง่แก
ไม่ลดเลย ไม่มีใครยิงพ่อ
อันดินซื้อฉันไหน
วาย ซื้อมาทำไมยิงยากจัง
ทำไมล่ะ
ยิงยาก
คนอยากได้ ยิงมันสิ
อยู่ไหนวะ
จะตาย อ้า ตายช้ำ มาหาพอแล้วอีกนัดหนึง ยิงมัน ไง
โอ้ย ยิงจังไดจังสิถึก
ยิงแล้วกระโดดหนียิงแล้วกระโดดหนี เชื่อดิ ยิงแล้วโดดยิงแล้วโดด ลองเบิ่งกระดู เออ มันสิลบลูกกระสุนได้ ตัวสีชมพูมันไปทางห้อง นี่
โอ้ยยิงจังไดก็บ่ถึก
<laughs> บ่ยิงยากบ่
ยากจ้ะ
ดิบ่เชื่อ
มันไม่เป่าเร่งนะ
โอ้ยศัตรูซื่อ ไอพีซีสอง <laughs>
มาละฝั่งนี้
มันไปทางพ่อ เอาอีกตัว
ว้าย ว้ายทำไมกระจอกจังเลย
เอ้ยไม่ได้กระจอก อันนั้นมันบังตู้คอนเทนเนอร์ มุมกล้องมันนั่นก็เลยเป็นแบบนี้ อ๋อมันยิงทางผุนเลยดิสิยิงทางพี่
ก็ยังฆ่าตายอยู่นะหนึ่งตัว
อ่ะ ไปทำค่ะ
พ่อเสร็จมันแล้ว ระวังนะสองตัว ระวังเหลือตัวเดียว ตายแน่
เออ
<laughs> ตายแน่
แต่ดิไม่ตอบ
แล้วก็แปลกมากพ่อเสร็จมันได้ไงวะ
มันไปทางขวามือ เอาล่อไว้กันเนอะ
โอ้ ร้อย
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับขอบคุณ ครับบ๊ายบาย
That's right.
ขอบคุณครับ
You think you can take me? You can't!
ขอบคุณครับ